โอเคครับคุณดูอยู่กับช่อง DVD แล้ววันนี้เราอยู่เกมแนวตั้งอยู่แล้วนะคุณมันเป็นเกมมันชื่อเกมว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมจะตั้งชื่อมันว่าวาดรูปเพื่อชีวิตของคุณแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมแนวแบบเราให้เราวาดเพื่อป้องกัน คลื่นสึนามิหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะครับผม เมื่อคุณกดติดตามช่องเราคุณจะเป็นบุคคลที่ มีเขาเรียกว่าอะไร คุณคือบุคคลที่มีคุณภาพกับช่องเราอีกหนึ่งท่านนะครับผม โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะครับมาดูกันมันให้เราทำอะไรนะทุกคน โอเคมันให้เราวาดเพื่อกันคลื่นสึนามิ เป็นไง รอด very good รอดอะครับ โอ้โหโอ้โหนั่งจีบสาวดูมันนั่งจีบกันดิโอ้โหดูมันนั่งจีบกันดิ ผมเกลียดไอ้พวกที่มันจีบกันมากเลยอะ เราจะมากั้นตรงนี้แล้วกันทุกคน โอ้โห รอดเฉย ง่ายๆเลยนะทุกคน โอ้โหโฆษณาว่ะเดี๋ยวผมขอ stop คลิป คือโฆษณาเกมนี้แม่งเยอะมากเลยนะทุกคน ด่านต่อไป อันนี้มึงให้กูช่วยยังไงวะกูงงวะ เอางี้ยังกันทุกคนเอาอย่างนี้เลย มึงรอดแน่นอนอย่างเงี้ยอย่างงี้มึงรอดแน่นอน เนี่ยอยากบอกแล้วยังไงก็รอดครับอย่างเงี้ย โอ้โหสุดๆอันนี้คืออะไรให้พ้นจากลาวา ดู เนี่ยรอดยังไงก็รอดอย่างเงี้ยรอดแน่นอน100% เป็นไง รอดรอดอีกหนึ่ง โอ้โฆษณาอีกแล้วทุกคน โอเคทุกคนใครที่อยากเล่นเกมนี้โฆษณาแม่งเยอะมากอะบอกเลย โอเคเราจะวาดตรงนี้แล้วกัน วาดบริเวณตรงนี้นะ ให้มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน เป็นไง โอ้คำนวณมาเป๊ะๆครับ สุดจัด แล้วไม่ได้ตัวละครใหม่ล่ะ เราไม่อยากได้เราต้องทำไงวะ กดออกได้ไหม โอ้กูต้องดูวิดีโอใช่ไหมในขอ stop คลิป โอเคอันนี้มันเป็นด่านอะไรปืนเหรอยิงปืนแล้วมั้งน่าจะใช่ ผมจะเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายนะเพราะว่าผมรำคาญโฆษณามากเลยนะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าโฆษณาแม่งเยอะมากถึงจะปิดเน็ตเล่นแม่งก็ต้องให้เราเปิดเน็ตอะถ้าเราไม่เปิดเน็ตมันเล่นไม่ได้นะทุกคนผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะที่จะเล่นนะครับผมบอกเลยว่าน่ารำคาญมากจริงๆเราก็จะมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ เชี่ยตายเลย <laughs> What the fuck เราจะทำงี้แล้วกันโอเค ไงเรียบร้อย โอเคขออีกตานึงแล้วกัน ไม่ยากหรอแค่นี้จบ แค่เนี้ย โอเค โอเคนะครับทุกคน โอ้โหโฆษณาแม่งเยอะจริง ดูดิ กากบาทเอาก่อน เฮ้ยมีลิงด้วยเว้ย เดี๋ยวขออีกตาหนึ่ง คือกูตายสัตว์ ชิดๆนี่เลย แล้วก็ตรงนี้ กูตายอีกแล้ว โอเคประมาณนี้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเกมมันเริ่มน่าเล่นขึ้นเรื่อยๆว่ะทุกคนแต่ผมรำคาญโฆษณามากเลย ขอ อีกตาหนึ่งแล้วกัน โอ้ทุกคนดูดีคือเกมมันน่าเล่นขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนแต่ว่าโฆษณามันเยอะมากเลยเราก็แค่ปิดปาก มับ เคลียร์ใหม่ เอาใหม่แป๊บหมุนก่อน โอเคแค่ขังมันจบแค่นี้ What the fuck เอ้ยแล้วมาให้ดูวิดีโอทุกคนเราไม่ดูละโอเคคลิปนี้ก็มันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนมาแนะนำเกมไม่เฉยผมขอแนะนำเกมนี้ว่าใครอยากเล่นนะครับทุกคนคุณต้องมีความอดทนสูงมากเพราะว่าโฆษณาแม่งโคตรสูงแล้วก็ปิดเน็ตเล่นไม่ได้ด้วย โอเค เข้าใจไหมแล้วก็อย่าลืม ดันเข้ามาดันเข้ามา ดันเข้ามา ดันเข้ามา โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะไปละแบบวันนี้ ลง2คลิปเลยนะทุกคนตอนเย็นอย่าลืมมาดู stream กันนะไปละบ๊ายบาย